ก็เมื่อวานนี้แม่คนก็
เต็มฟีด
เต็มใช่แม่เต็มฟีดก็คือที่พี่ต่อมีการมาอัปเดตสถานะเนื่องจากว่านักข่าวก็น่าจะเห็นคือความเคลื่อนไหวแล้วคนก็เหมือนไปจับสังเกตแล้วนักข่าวก็เลยถาม
คือจริงๆก็มีข่าวก่อนหน้านี้ที่ เคยว่ามีข่าวลือว่าไม่เห็นอัพรูปด้วยกันอีกเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
นะ อื
เมื่อวานสุดท้ายต่อไปออกอีเวนต์ก็เลยต้องออกมาให้สัมภาษณ์นะคะถึงการ
ม
จบความรักกว่า 13 ปีของต่อกับคุณมีนชุติยานั่นเองค่ะซึ่งก็เป็นแฟนสาวนอกวงการแต่ว่าทุกคนก็ เห็นกันมา
ก็รู้กันอยู่
ใช่ค่ะ
ตลอดนะ
แล้ว
ไปฟังเสียงต่อสัมภาษณ์แล้วกันค่ะ
ผมไม่ได้มีความ ประสงค์ที่จะออกมาป่าวประกาศเลย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราปกปิด คือถ้าพี่ๆวันนี้ถามผมก็พร้อมที่จะตอบว่า ใช่ครับจริงๆแล้ว ทั้งผมแล้วก็ เราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกันที่จะแบบ ถอยความสัมพันธ์ ออกมาก่อน เราโตมาด้วยกันแล้ว คือการที่เราถอยนี้สุดท้ายแล้ว เราก็คง ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกัน คือ
อืม
อืม
แต่ต่อเป็นคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ดีเสมอไม่ว่าจะอยู่ใน
ใช่ค่ะ
ใช
สถานการณ์ไหน่ นะคะ ให้อ่านตรงไหนอะ <laughs> เยอะมาก
เออ
ก็คือ ต่อก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อมาตลอดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้มาตลอดแม้แต่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็โดนอยู่ดีแล้วก็ยืนยันกับทุกคนมาตลอดว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวความจริงแล้วผมไม่ได้มีความประสงค์ที่จะออกมาเป่าประกาศเลยแต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องปกปิด คือถ้าพี่ๆถามเนี่ยผมก็พร้อมตอบว่าใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วที่จะ ถอยความสัมพันธ์ออกมาก่อน โดยที่เราไม่ได้มีปัญหากันแต่ว่ามันมาจากการที่เราเนี่ยยอมรับว่าเราเองก็โตขึ้นเรื่อยๆทั้งคู่แล้วมันก็มาถึงจุดที่ เราไม่มีใครรู้อนาคต ว่าเราเนี่ยเติบโตไปในทางไหน แล้วมันอาจจะมาถึงวันที่เรารู้สึกว่าเราเติบโตไปในทางที่อาจจะไม่ตรงกันซะทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ผมไม่ได้มานั่งโทษว่าใครผิดเลย แล้วเราก็มั่นใจทั้งสองฝ่ายว่าเราอยากเก็บโมเมนต์ดีๆไว้แล้วเราก็ทำเต็มที่แล้ว มันไม่ง่ายหรอกครับเพราะสุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
นะผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกว่าเสียดายความสัมพันธ์นี้ไหม จริงๆดูจากอาการก็
อื
น่าจะรู้
ม
แต่ต่อก็ตอบให้นะคะก็บอกว่าก็สุดท้ายแล้วการที่พูดว่าเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเสียดายหรอกเพราะว่าเราตัดสินใจกันมาอย่างดีเราคิดกันมาอย่างดีแล้วเราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เรามีปัญหากันอย่างที่บอกสุดท้ายแล้วเราโตมาด้วยกันนี่แหละ
อืม
คือการที่เราถอยสุดท้ายแล้วเราก็ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่
อืม
อืม
นักข่าวถามต่ออีก ดูเหมือนต่อก็ยัง ต่อก็ นิ่งนะคะแล้วก็บอกว่า ผมสรุปให้ละกันว่าการที่คนเราเนี่ยจบความสัมพันธ์กันด้วยดี แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึกอะไร
อืม
อันนี้
13 ปีอะอืม
ใช่
แต่เชื่อว่าก็ จะผ่านไปได้
เนาะ
ด้วยดีขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ